ตอนที่1ชาติที่แล้วฉันเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยแต่เสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุในตอนนั้น หลังจากที่ฉันตายฉันได้ทะลุมิติไปยังโลกแฟนตาซีที่มีสัตว์อสูรและผู้ปลุกพลังอยู่ร่วมกัน และในชาตินี้ฉันก็ได้ปลุกพลังนั้นความสามารถก็เช่นกัน อัญมณีสัญญาสามารถใช้พลังกายและพลังจิตเพื่อสร้างอัญมณีสัญญา เมื่อเป้าหมายยินดีรับอัญมณีนี้ชีวิตจิตวิญญาณและสติสัมปชัญญะของเขาจะถูกควบคุมโดยผู้ผูกสัญญา นี่ควรจะเป็นความสามารถที่แข็งแกร่งแต่กลับมีข้อบกพร่องที่ชัดเจนมาก จางผิงนายกำลังทำอะไร ไม่ได้ทำอะไรนี่ซูจิ้งเหยาอยากกินลูกอมไหม ไม่ใครมันจะอยากจะถูกนายควบคุม หมายความว่าสิ่งมีชีวิตที่ต้องรับรู้และยินยอมอย่างเต็มใจถึงจะสามารถทำสัญญากับฉันได้ ฉันแค่ล้อเล่นนะต่อให้ตอนนี้ฉันกลืนอัญมณีลงไปตอนนี้ก็คงไม่เกิดอะไรขึ้น เจ้าของร่างเดิมเกือบจะถูกทำลายตายด้วยความสามารถที่ไร้ประโยชน์นี้ โชคดีที่ฉันทะลุมิติมาด้วยความแข็งแกร่งทางจิตใจจากชาติก่อนจึงทำให้ร่างกายนี้สามารถทนได้ อย่าเพิ่งยอมแพ้เร็วขนาดนี้ โลกนี้กว้างใหญ่ยังไงก็ต้องมีสิ่งมีชีวิตที่ยอมให้นายควบคุม พูดง่ายจังนะนอกจากตัวฉันเองแล้วใครจะยอมอีกล่ะ เดี๋ยวนะตัวฉันเอง ใช่แล้วทำไมถึงไม่เคยคิดมาก่อนนะ เฮ้ยนายกำลังทำบ้าอะไร นายไม่เป็นอะไรใช่ไหม ไม่เป็นไร ต่อไปอย่าทำแบบนี้อีกนะมันน่ากลัวมาก เริ่มค่ำมากแล้วกลับหอพักกันเถอะพรุ่งนี้เช้าต้องไปลงชื่อเข้าร่วมทีมลาดตระเวนนายไม่ต้องรอฉันนะ เธอตั้งใจที่จะจบการศึกษาจริงๆหรอ ความรู้ในหนังสือฉันเข้าใจทั้งหมดแล้ว ต่อไปต้องอาศัยการต่อสู้จริงเพื่อพัฒนาตัวเองการเข้าร่วมทีมลาดตระเวนเพื่อป้องกันบ้านเกิดเป็นความฝันของฉันมาโดยตลอดตอนนี้ในที่สุดฉันก็มีโอกาสที่จะทำให้มันเป็นจริง อย่าเพิ่งท้อแท้สิฉันจะรอวันที่นายแข็งแกร่งขึ้นเราอาจจะได้ทำงานร่วมกันอีกครั้งก็ได้นะ <laughs> เพราะความสามารถไร้ประโยชน์โรงเรียนจึงจัดให้ฉันทำงานเป็นชาวนา ช่างเถอะฉันคงต้องไปทำไร่ทำนาที่ชนบทแทนแล้วต่อให้พูดแบบนั้นแต่คิดว่าต่อไปนี้เราคงได้เจอกันยากแล้วล่ะถึงแม้ว่าเธอจะเป็นเพื่อนเล่นสมัยเด็กของเจ้าของร่างเดิมแต่การแยกจากกันแบบนี้ก็ยังรู้สึกเสียดายอยู่ดี อยากจะกอดเธอสักครั้งจริงๆ ทำไมร่างกายของฉันมันถึงขยับเองได้ ฉันกลับก่อนนะ กลับดีๆนะ นายก็ด้วยนะ พูดถึงเมื่อกี้ร่างกายของฉันขยับไปก่อนโดยไม่รู้ตัว ฉันออกคำสั่งกับตัวเองโดยไม่รู้ตัวงั้นเหรอ มันเป็นเรื่องบังเอิญมีแต่จะต้องตรวจสอบดูว่าควบคุมได้ถึงระดับไหน บินขึ้นท่าเซียนซานข่าวท่าแอคสาวไม่ไหวแล้วขยับตัวไม่ไหวแล้วตอนนี้สามารถยืนยันได้แล้วว่าฉันสามารถทำให้ร่างกายของฉันทำอะไรก็ได้เกือบทุกอย่าง แต่เงื่อนไขคือต้องไม่หลุดออกจากขอบเขตของมนุษย์ปกติ เช่นการบินหรือการแปลงร่างเป็นสิ่งมีชีวิตอื่น นอกจากนี้ท่าบางท่าที่ไม่เคยฝึกมาก่อนก็สามารถทำตามความจำได้ ดังนั้นตามทฤษฎีแล้วตราบใดที่ความแข็งแกร่งของฉันถึงมาตรฐานศิลปะการต่อสู้ทุกประเภท ฉันก็สามารถเรียนรู้ได้อย่างง่ายดาย แค่หาวิธีเพิ่มความแข็งแกร่งก็จะกลายเป็นคนแข็งแกร่งได้ แต่ตอนนี้ฉันยังมีอีกปัญหาหนึ่งที่ต้องตรวจสอบ วันต่อมา ที่นี่โรงอาหาร ขามันปวดมาก ใช่แล้วก่อนนอนฉันออกคำสั่งให้วิ่งตอนเช้า ร่างกายของฉันไปวิ่งตอนเช้าเองตอนที่ฉันหลับงั้นเหรอ เจ๋ง ความคิดเมื่อวานไม่ผิดจริงๆ ร่างกายสามารถปฏิบัติตามคำสั่งได้แม้ในสภาวะที่สมองไม่มีสติ คงจะไม่มีใครสนใจมองมาที่ฉันใช่ไหม รั่วซือวี่มาแล้ว นั่นรั่วซือวี่นี่นา รั่วซือวี่อรุณสวัสดิ์ เทพธิดารั่วซือวี่ อรุณสวัสดิ์รั่วซือวี่ฉันจำได้ว่าเธอเป็นดาวโรงเรียน ปกติเธอตื่นเช้าแบบนี้ด้วยเหรอ เสียงอะไร เวนเอ้ยนี่มันอะไร คนถูกกิน ฉันกำลังเห็นอะไรอยู่ นี่ลั่วซือวี่ไม่ใช่เหรอ สีหน้านายไม่ค่อยดีเลยนะ เป็นอะไรหรือเปล่าจางผิง ตอนที่สองผิง สีหน้าของนายดูไม่ค่อยดีเลยนะ ไม่สบายหรือเปล่า ใจเย็นๆ ใจเย็นก่อน เปล่าฉันไม่ได้เป็นอะไร เมื่อคืนฉันนอนฝันร้ายเลยนอนไม่ค่อยหลับก็เท่านั้นเอง ใช่แล้วใกล้ถึงเวลาเรียนแล้ว ฉันไปก่อนนะ กลิ่นของความหวาดกลัว หรือฉันคิดไปเองกันนะ ทำไมถึงมีสัตว์อสูรอยู่ในโรงเรียน ไม่มีใครสังเกตเห็นพวกมันเลยเหรอ หรือว่าฉันตาฝาด ต้องรีบไปรายงานครู ไม่ชอบมาพากล ไม่ชอบมาพากลเลย ที่นี่มันนรกบนดินหรือเปล่าเวนเอ้ย หรือว่าหลังจากที่ฉันกลืนสิ่งนี้เข้าไป ฉันก็เริ่มมองเห็นสัตว์อสูร ไม่ว่ายังไงขอให้ฉันกลับมาเป็นปกติเถอะ เกิดอะไรขึ้น กำลังประมวลผล ประมวลผลสำเร็จเล่นภาพย้อนหลัง ฮะ ฮะ การปลุกพลังของฉันคือการประเมินงั้นเหรอ กำลังประมวลผล มันใช่จริงด้วย หน้าต่างคุณสมบัติ สัตว์อัญเชิญจางผิง เผ่าพันธุ์มนุษย์ ค่าเติบโต3ดาว พละกำลัง11 พลัง12 พลังจิต infinity ความว่องไว11 ค่าเฉลี่ยของคนปกติคือ10 พรสวรรค์ เจ้าของจางผิงเลเวล1 อัญมณีสัญญาเลเวล1 สิ่งของที่ทำขึ้นโดยการใช้พลังกายและพลังจิต เป้าหมายเมื่อกลืนอัญมณีเข้าไป ชีวิตจิตวิญญาณและสติสัมปชัญญะทั้งหมดจะถูกควบคุมโดยผู้ผูกสัญญา ผลของเลเวล1ได้ถูกกระตุ้นแล้ว อัญมณีสัญญามีระดับด้วยแล้วผลที่ถูกกระตุ้นหมายถึงอะไร คำสั่งเด็ดขาด คุณมีอำนาจเด็ดขาดเหนือสัตว์อัญเชิญของคุณ คำสั่งของคุณสัตว์อัญเชิญจะไม่สามารถฝ่าฝืนได้อย่างเด็ดขาด การเชื่อฟังเด็ดขาด คุณจะเชื่อฟังคำสั่งของผู้อัญเชิญอย่างเด็ดขาด คำสั่งของผู้อัญเชิญ คุณจะปฏิบัติตามด้วยความซื่อสัตย์ ทักษะการประเมินระดับเริ่มต้นสามารถเห็นค่าตัวเลขของตนเองได้อย่างชัดเจน สามารถประเมินเป้าหมายได้ ความสำเร็จของการประเมินขึ้นอยู่กับความแตกต่างของพลังระหว่างทั้งสองฝ่าย พรสวรรค์ใหม่นี้ได้มาอย่างไร้เหตุผล หรือว่ามันเกี่ยวข้องกับการที่ฉันกลืนอัญมณีอีกครั้ง 1. ฉันกลายเป็นสัตว์อัญเชิญและผู้ทำสัญญาของตัวเอง 2. ฉันถูกควบคุมโดยผู้ทำสัญญาตัวเองเท่านั้น ร่างกายและจิตใจของฉันจะไม่ถูกรบกวนจากภายนอก 3. เนื่องจากผลของข้อ 2 ทักษะการพรางตัวใดๆ ก็จะใช้ไม่ได้กับฉัน ฉันเลยสามารถมองเห็นรูปร่างที่แท้จริงสัตว์อสูรได้ ประมวลผลล้มเหลว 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 4. สัตว์อสูรพวกนี้คือจิ้งจอกเทียนชางระดับสูงมาก ตอนนี้ฉันแค่เลเวล1เท่านั้นไม่มีทางสู้ได้เลย การประมวลผลสำเร็จ สัตว์กลายพันธุ์จิ้งจอกเทียนชาง เผ่าพันธุ์จิ้งจอกกลายพันธุ์ ค่าเติบโตไม่ทราบ เลเวล 26 พรสวรรค์บิดเบือนการรับรู้ สามารถปรับเปลี่ยนการรับรู้ของเป้าหมายสิ่งมีชีวิต และบังคับให้เป้าหมายไม่สามารถตรวจจับความผิดปกติได้ 5. ด้วยทักษะสุดยอดนี้จิ้งจอกเทียนชางถึงแม้จะกินคนต่อหน้าในสายตาของคนอื่น ก็จะเห็นเพียงนักเรียนสองคนกำลังคุยกันตามปกติ ดังนั้นคนอื่นๆ จึงไม่สามารถสังเกตเห็นความผิดปกติได้เลย ในเมื่อเป็นพลังประเภทควบคุมจิตใจ ฉันจำได้ว่าพลังของซูจิงเหยาก็เป็นประเภทจิตใจเหมือนกัน บางทีเธออาจมีวิธี หลังเลิกเรียน ไม่คิดเลยว่าจะมีพวกมันอยู่ข้างนอกโรงเรียนด้วย พวกมันมีจำนวนเท่าไหร่กันนะ สำนักงานใหญ่หน่วยลาดตระเวน สวัสดีค่ะ จะถามข้อมูลอะไรดีคะ คือผมมาตามหา ซูจิ้งเหยา เธอน่าจะมารายงานตัววันนี้นะครับ ได้ค่ะ กรุณารอสักครู่นะคะ ในหน่วยลาดตระเวนก็จะมีจิ้งจอกเทียนช้างด้วยเหรอเนี่ย แม้แต่ผู้ปลุกพลังระดับสูงก็ไม่สามารถตรวจจับเวทมนต์ของพวกมันได้หรอ จางผิง นายมาทำอะไรที่นี่หรอ คือฉันแค่กังวลนิดหน่อยว่าเธอจะปรับตัวไม่ได้เลยมาเยี่ยมเธอนะ งี้นี่เอง ฉันขอแนะนำให้เธอรู้จักพวกเขาทั้งหมดนี้เป็นเพื่อนร่วมทีมของฉัน ทุกคนดูแลฉันดีมาก จริงเหรอ จากนี้ไปฉันจะพยายามทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นในอนาคตจะออกไปไล่ล่ามอนสเตอร์เพื่อแก้แค้นให้พ่อแม่ แล้วก็นะ ตอนนี้เราขาดคนอยู่ นายมาเข้าหน่วยลาดตระเวนกับพวกฉันไหม ไม่ล่ะ ขอบคุณความสามารถของฉันช่วยอะไรได้ไม่มากหรอก ฉันยังคงเหมาะกับการไปทำไร่ทำนามากกว่า น่าเสียดายจัง เห็นเธอปรับตัวได้แล้วก็ขอให้สนุกนะ ฉันขอตัวก่อน ลาก่อนซูจิ้งเหยา ไม่ใช่ว่าทีมลาดตระเวนของเมืองหมิงจูเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดหรอ ทำไมทุกคนถึงพ่ายแพ้หมดเลยล่ะ ซูจิ้งเหยาเพิ่งจะมาวันนี้เองแต่กลับ ดูเหมือนปัญหาพวกสัตว์อสูรจะไม่ได้อยู่แค่ในโรงเรียน แต่มันคือทั้งเมืองเลย คนทุกคนในเมืองหมิงจูกำลังถูกเลี้ยงดูโดยพวกมันเหมือนสัตว์เลี้ยง ตอนที่ 3 ฉันใช้ทักษะการประเมินเพื่อสืบค้นบางเรื่อง 1. ส่วนใหญ่ระดับของจิ้งจอกเทียนชางอยู่ในระดับกลางถึงสูง เลเวล 1-9 เป็นระดับเริ่มต้น เลเวล 10-19 เป็นระดับกลาง เลเวล 20-29 เป็นระดับสูง เลเวล 30-39 เป็นระดับยอดเยี่ยม แต่หน่วยลาดตระเวนที่มีผู้ปลุกพลังระดับสูงจำนวนมากกลับไม่กล้าที่จะเผชิญหน้ากับพวกมัน 2. ตัวที่ฆ่ารั่วสือวี่นั้นแข็งแกร่งมาก แถมสัญชาตญาณของฉันบอกฉันว่า ถ้าใช้ทักษะการประเมินกับมัน มันจะมุ่งเป้ามาที่ฉันแน่ๆ ดังนั้นตัวนั้นมันอาจจะเป็นระดับสูงสุด หรือแม้กระทั่งระดับราชา เลเวล 40 ขึ้นไปคือระดับราชา แล้วก็พวกจิ้งจอกตัวอื่นๆ ที่สามารถเอาชนะผู้ปลุกพลังได้ ก็ต้องเป็นตัวที่แข็งแกร่งมากเช่นกัน 3. พวกมันแตกต่างจากสัตว์อสูรทั่วไป จิ้งจอกเทียนชางมีสติปัญญาสูง และเชี่ยวชาญในการปลอมตัว แถมมีรูปร่างคล้ายมนุษย์ และอยู่ร่วมกันกับมนุษย์ได้อย่างกลมกลืน แต่ก็เป็นเรื่องแค่ผิวเผินเท่านั้น 4. เป้าหมายที่พวกมันเลือกโจมตีก่อนส่วนใหญ่จะเป็นผู้ที่มีพลังแข็งแกร่งกว่า หรือบุคคลที่มีสถานะทางสังคมสูงส่ง ส่วนคนที่เหลือก็เป็นเพียงอาหารสำรองที่พวกมันเลี้ยงไว้ การเผชิญหน้าเพื่อต่อสู้กับราชาจิ้งจอกโดยตรงก็เหมือนกับการเดินไปหาความตาย แต่ฉันก็ไม่สามารถทนมองเห็นประชาชนที่ไร้ความผิดต้องตายได้ ถ้าฉันแข็งแกร่งมากกว่านี้แล้วก็1 สัปดาห์ต่อมา ช่วงนี้ฉันตื่นเช้ามากขึ้นเรื่อยๆ ดูเหมือนว่ายิ่งเพิ่มสมรรถภาพทางร่างกายมากขึ้น ร่างกายยิ่งต้องการเวลาพักผ่อนน้อยลง ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาฉันได้ฝึกฝนสมรรถภาพทางกายอย่างต่อเนื่อง และได้เพิ่มเลเวลขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่ง นอกจากการฝึกฝนแล้วฉันยังพยายามสร้างหินพลังและกินมันทุกวัน หวังว่าจะได้พลังหรือพรสวรรค์เหมือน2 ครั้งก่อน ตั้งแต่ฉันถูกปลุกพลังมีความสามารถในการประเมินหินพลังที่สร้างขึ้นมาก็ไม่มีสี กินเข้าไปเท่าไหร่ก็ไม่มีผล แต่วันนี้มันกลับมามีสีอย่างไม่น่าเชื่อ แต่สีนี้มันทำให้ฉันไม่มีความอยากอาหารเลย หวังว่าครั้งนี้จะได้ผลนะ ความรู้สึกนี้มัน หน้าต่างคุณสมบัติตัวละคร สัตว์อัญเชิญจางผิง เผ่าพันธุ์มนุษย์ เลเวล 2 ค่าเติบโต 4 ดาว status พลังชีวิต 13 พลังจิตไม่มีจำกัด พลัง 13 ความว่องไว 15 ค่ามาตรฐานของมนุษย์เฉลี่ย 10 พรสวรรค์คำสั่งเด็ดขาด การเชื่อฟังเด็ดขาด ทักษะการประเมินระดับเริ่มต้น นักเดินราตรีได้รับการมองเห็นในเวลากลางคืน และในเวลากลางคืน ความรู้สึกในการมีตัวตนจะลดลงอย่างมาก ความเร็วในการเคลื่อนไหวเพิ่มขึ้นอย่างมาก น้ำหนักลดลง สามารถเพิ่มการล่องหนในเงาได้อย่างสมบูรณ์ ฉันได้รับพรสวรรค์ใหม่ด้วย ต่อไปนี้สามารถออกไปสำรวจในเวลากลางคืนได้แล้ว นักเดินราตรีได้รับการมองเห็นกลางคืน และในเวลากลางคืนความรู้สึกในการมีตัวตนจะลดลงอย่างมาก ความเร็วในการเคลื่อนไหวเพิ่มขึ้นอย่างมาก น้ำหนักลดลงสามารถล่องหนในเงาได้อย่างสมบูรณ์ พรสวรรค์อัญมณีสัญญาเลเวล2ผลเพิ่มเติมของเลเวล2ปลุกพรสวรรค์ใหม่ปลดล็อกแล้ว อัญมณีสัญญาก็อัปเกรดด้วย หรือว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเลเวลของตัวฉันเอง ถ้าหากฉันสามารถอัพเลเวลไปอีกเลเวลได้ ฉันก็จะสามารถปลุกพรสวรรค์ใหม่งั้นได้ใช่ไหม งั้นแบบนี้ก็ไม่มีใครจะมาต่อกรกับฉันได้แล้วสิ ชักช้าไม่ได้แล้วฉันต้องฝึกฝนต่อ นักเดินราตรีเริ่มทำงาน มาลองกันดีกว่าว่าพรสวรรค์ใหม่จะมีอะไรดีบ้าง แฮ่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 ดูเหมือนว่าตอนนี้การมองเห็นของฉันตอนนี้จะดีกว่าตอนกลางวันเยอะเลย หืม แหวนเหรอ การตรวจสอบล้มเหลว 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 การตรวจสอบสำเร็จ แหวนลอบสังหารหลังจากการสวมแหวนนี้แล้ว สิ่งมีชีวิตทั้งหมดจะเพิกเฉยต่อผู้สวมใส่โดยอัตโนมัติ ผู้ที่ปลุกพลังระดับสูงขึ้นไป จะไม่สามารถสร้างผลใดๆ เล่นภาพซ้ำ ที่แท้ก็เป็นลั่วสือวี่จิ้งจอกเทียนชางและก็อีกคน เขาเป็นเจ้าของแหวนวงนี้ใช่ไหม แต่ว่าลั่วสือวี่ในสายตาของเขาน่าจะเป็นมนุษย์ใช่ไหม หรือว่าเป็นศัตรูของลั่วสือวี่ ไม่เป็นไปไม่ได้ลั่วสือวี่เป็นเด็กกำพร้าและด้วยนิสัยของเธอไม่น่าจะมีศัตรู งั้นมีความเป็นไปได้แค่อย่างเดียว นอกจากฉันแล้ว ยังมีคนอื่นในเมืองหมิงจูที่ต่อสู้กับพวกสัตว์อสูรพวกนี้ในความมืดอยู่อีก ใครอยู่ตรงนั้น แย่แล้ว แหวนหายไปแล้วต้องมีคนผ่านมาแน่ ไม่มีลมหายใจเลยเป็นไปได้ยังไง สามารถปกปิดตัวตนจากฉันได้ต้องเป็นผู้ปลุกพลังระดับกลางขึ้นไปแน่ เกือบไปแล้วต้องรีบแจ้งท่านราชา พวกเขาตั้งใจทิ้งแหวนไว้ที่นี่หรือเปล่า ถ้าเอาไปคืนตอนนี้จะยิ่งดูน่าสงสัย ตอนนี้เก็บไว้ก่อนดีกว่า เช้ามืด 5:36 น.เมื่อกี้พอฟ้ายังไม่สว่างนักเดินราตรีและแหวนลอบสังหารซ่อนตัวตนของฉันได้อย่างสมบูรณ์แบบ ดูเหมือนว่าพลังไม่ได้จำกัดแค่ตัวฉันเพียงอย่างเดียว แต่ยังขึ้นอยู่กับของสวมใส่ด้วย จางพิง จางพิง ใคร นั่นใครพูด พวกมันมาแล้ว ใช่เขาหรือเปล่า ตายซะ